ไปไหนคะ
เป่า
ไปไหนลูก
อยู่จะอยู่เป่า
ฮะเอาเป๋าเป้ไปไหนคะ
เอาเป่าเป็นไปนาน
อ๋อ ใครซื้อให้เป๋าเป้เนี่ย
ไอ้มาม่าจีเอง
มาซื้อเองเหรอนิชาชอบไหม
เข้าค่ะ
ฮะสีอะไรคะสีอะไรเป้สีอะไร
สีกระเป๋าเป้
เป๋าเป้สีอะไร
กระเป๋าสีน้ำบัว
สีชมพูอ๋อค่ะสวยไหม
สีฟู สวยค่ะ
สวยเป็นรูปอะไรรูปอะไรรูปอะไรอยู่ไหนไหนขอดูข้างล่างหน่อยขอดูข้างล่างหน่อย
อยู่ เป็นลูก
ไหนขอดูข้างหลังหน่อย นี่รูปอะไรคะ
เจ้าหญิง
เจ้าหญิงเหรออืม จะใส่อะไรใช่ใส่อะไร
ใส่นาลา
ฮะ
ใส่ลาลา
ใส่ด้านหลัง ปล่อยปล่อยปล่อย เอาอะไรใส่เป๋าลูกในเป๋ามีอะไรมั้ง
กระเป๋าเป้
ฮะกระเป๋ามีแผนที่ไหม
มีตังที่
อ่า
มี
มีแผนที่มีแผนที่ใช่ไหม
ลอล่ามี
เอ่อนอดอลลาร์มีแผนที่ใช่ไหมอ๋อนิชามีเป๋าเป้
มีเป๋าเป้
เป๋าเป้นิชามีแผนที่ปะ
มี
มีเหรอโอ้ดีจังเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อึ๊บอึ๊บ บ๊ายบาย
อะไรอ่ะ
ทำ
มือถือ
ไม่ถือ
ฮะ
ชาเลย ไอ้ของชาเฉย
หาเหรอ
เอาเลย
โอ้ใจดีจังเลยให้นี่มีผู้เล่นด้วย เอามีผู้ไม่เล่นล่ะฮะ เล่นสิ
เล่นเล่น
เล่นสิ
เล่นเอาเล่น ไอ้หลัง
เอาล้มเลยเจ็บไหมเจ็บไหมโอ้โห เจ็บไหมมีผู้เจ็บไหม เหรอคะ อ๋อ
ที่ไปที่ไป ไปเลย
เอ่อนั่งมือถือนะครับ โอ้โห ชีวิต